อ้าว
ตอนนี้รอรถจากไอ้น้ำสี่ทุ่มแล้วค่ะว่าจะเข้ามา แต่ก็ยังไม่มีวี่แวว ตอนนี้มาดูค่ะว่าจะเป็นขบวนสินค้าหรือเปล่าที่เข้ามา แต่เข้ามาอีกฝั่งค่ะ
รถอะไรพี่หกสามสี่ป่ะ ฮะ ดีเซลเปล่า คิว เอส วาย เนี่ย อันนี้เป็นรถดีเซลเปล่านะครับ หัวรถจักรเปล่า
เป็นหัวรถจักรค่ะ คิว เอส วาย
สว่างมากเกินนะมีกระพริบอย่างนี้นะครับ คิว เอส วาย แน่ๆ ไม่มี ไม่เคยเห็นรุ่นไหนกระพริบแบบนี้เลย มีแต่ คิว เอส วาย ช้ามากครับ
มาแล้วค่ะ ฉายาอุลตร้าแมน หรือ คิว ซี ที่วัยรุ่นกำลังให้ฉายากันตอนนี้ คิว เอส วาย เป็นหัวรถจากเปล่า ไฟกระพริบ ห้าสองหนึ่งสาม
ผ่าน จุดตัดราชรถนะที่สองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ผ่านถนนราชปรารภค่ะ สัญญาณไม้กั้นลง สัญญาณไม้กั้นขึ้นยังไม่สนิท แต่รถวิ่งผ่านแล้ว มาดูขบวนพิเศษค่ะ จากโรงงานมักกะสันไปที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ขบวนพิเศษที่หนึ่งหนึ่งศูนย์สองตอนนี้กำลังจะออกจากสถานีมักกะสัน วันนี้ที่ทำหน้าที่เคลื่อนย้ายลากจูงก็คือ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ จะลากป้าดา ฉายา ดาเวนพอร์ตค่ะ วันนี้ หมายเลข ห้าหนึ่งแปด ดาเวนพอร์ตคันนี้ก็เข้ามาใน การรถไฟตั้งแต่สมัยแรกๆนะคะ ยุคแรกๆ ตอนแรกว่าจะมีรถจักรไอน้ำพ่วงไปด้วย แปซิฟิกฮาโนแมกแต่ตอนนี้ก็มีแค่ดาเวนพอร์ต ไม่รู้ว่าจะไปพ่วงรถจักรเพิ่มหรือรถจักรไอน้ำเพิ่มหรือเปล่า คันนี้เป็นดาเวนฟอร์ดค่ะ หมายเลขห้าหนึ่งแปด รถไม่มั่นใจว่าเข้ามาในการรถไฟปีพศเท่าไหร่ แต่ว่าอายุก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควร คงจะไล่ๆกันกับปู่ จี อี วันนี้ที่จะนำเข้าไปโชว์ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เป็นหมายเลขห้าหนึ่งแปด ตอนแรกว่าจะพ่วงกับรถจักรไอน้ำ แปซิฟิก ฮาโนแมก แต่ตอนนี้ที่อยู่ สถานีมักกะสันก็จะมีแค่ดาเวนฟอร์ด แล้วก็คุณปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งแปด ที่พ่วงกันอยู่ตอนนี้ มองเห็นแผ่นเพจพอดีค่ะ รถจักร ดาเวนฟอร์ดคันนี้ใช้ในการรถไฟเมื่อปี สองสี่เก้าห้า แล้วก็เลิกใช้บริการในปี สองห้าสามศูนย์ ค่ะ เป็นรถจักรดีเซลไฟฟ้าเลขที่ ห้าหนึ่งแปด ดาเวนฟอร์ด ห้าร้อย แรงม้า ฉายาป้าดาที่ทุกคนรู้จัก เมื่อกี้ที่เขาไปดูแผ่นเพจ ก็จะเป็นดาเวนฟอร์ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด ผลิตจากบริษัทดาเวนฟอร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุด แล้วก็ ห้าร้อย แรงม้า ถ้าเป็นสมัยนั้นก็ถือว่า เร็ว เข้ามาในการรถไฟปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และปลดระวางในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ราว เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบเอ็ด ปี ถ้าบวกไม่ผิดนะคะ ถือว่าเป็นรถจักรไฟฟ้า ในตำนาน เช่นกันสำหรับดาเวนฟอร์ด ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่าย แล้วก็ ดูที่แผ่นเพจให้พี่ๆเพื่อนๆชมอีกครั้งค่ะ อาจจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกัน หลังจากที่เข้าไปจอดในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงแล้ว แต่วันนี้แล้วก็ตาม ดาเวนฟอร์ดค่ะ อยู่ที่สถานีมักกะสัน สี่ทุ่มกว่าแล้วยังไม่ออก ตอนนี้ที่สถานีมักกะสัน มีหัวรถจักร อี วี เข้ามาค่ะ
ก็รอทางนี้มา
ที่ไปทดสอบเมื่อตอนกลางวัน กำลังจะวิ่งผ่านสถานีมักกะสัน
ไม่ว่างเว้นเลยนั่งปุ๊บมานั่งปุ๊บมา จอดเติมน้ำมัน
กำลังเข้ามาค่ะ เสียดายเมื่อตอนกลางวันไม่ได้มีโอกาสไปถ่ายตอนที่เขาทดสอบ การลากจูง อันนี้ก็เป็นการพัฒนาของรฟท.อีกขั้นหนึ่งค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นรถ อี วี รถไฟฟ้า เป็นรถทดลอง จากที่เงียบไปสักพักหนึ่งก็กลับมาทดลองอีกรอบ ก็ถือว่าทำการ พัฒนาขึ้นมาอีกขั้น
ผลการลากนี่สบายนะครับสบายแต่ว่า พลังงานที่ใช้ไปกับตัวแบตเตอรี่และก็ตัวรถ
วันนี้กลับค่ะ ตอนนี้ที่สถานีมักกะสันราวสี่ทุ่มครึ่ง ขณะที่รอลากรถจากไอน้ำและดาเวนฟอร์ด ก็ได้ถ่ายรถ อี วี ด้วย หรือที่ทุกคนให้ฉายาเจ้ายักษ์เขียว ไฟสาดเข้ามาที่สถานีมักกะสันค่ะ
รถที่ลากมาก็จะเป็น คิว เอส วาย นะครับ แสงไฟนี่ก็ สว่างมากๆผมมองเห็นตัวรถนะมองเห็นแต่จุดขาวๆเนี่ย เป็นจุด ของหัวรถจักร คิว เอส วาย ได้เวลากลับหลังจากวิ่งไปทดลองแล้วครับ
มาดูค่ะ ไฟสาดเข้ามาแล้วไปค่ะ คิว ซี ลาก อี วี มา มาดูว่าเป็น คิว เอส วาย เบอร์อะไรที่ลากเข้ามา
มาแล้วครับรถ อี วี เจ้ารถ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์ห้าคันเดิมเมื่อเช้า
ห้าสองศูนย์ห้าค่ะ
ที่ลากไปทดสอบนะครับ
ได้ยินว่าเป็นคันเดียวกันกับที่ลากไปทดสอบตอนเช้า แล้วก็ขากลับก็ลากกันกลับ ลากไปลากกลับนะคะ ไม่ทิ้งกัน ห้าสองศูนย์ห้า เจ้ายักษ์เขียวค่ะ
ดูยิ่งใหญ่อลังการมากนะความอลังการ
ใหญ่มาก
ไม่ได้เปิดนะครับ
เมื่อกี้มืด มองไม่ค่อยชัด
ตรงแล้วมีรถ สำหรับรถ อี วี นะฮะ ฝากประตูหน้าต่างไว้เลย น่าจะแบบ
เครื่องดับมาเลย
สวยงาม
แบตอาจจะหมด เพราะว่า คิว เอส วาย ลากเข้ามา
พบกันอีกครั้งหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะมีวันไหนที่ทดสอบอีก ถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
ขอตัวถ่ายเพื่อนวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวมารอป้าดาดาเวนฟอร์ดต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้รถไปก่อนนะคะ ค่ำคืนนี้ที่แสนยาวนาน เมื่อกี้ อี วี ผ่านไปแล้ว น่าจะใกล้เวลา ในการเคลื่อนย้ายดาเวนฟอร์ดค่ะ หมายเลข ห้าหนึ่งแปด ตอนนี้ และมาดูว่าจะมีปู่แปซิฟิกฮาโนแมกหมายเลข สองเจ็ดแปด ไปด้วยหรือเปล่า วันนี้ คุณปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทำหน้าที่ลากจูงดาเวนฟอร์ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด จะเข้าไปจอดในพิพิธภัณฑ์สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ซึ่งจะมีรถจักรไอน้ำที่จอดรอก่อนหน้า สาม คัน ก็จะมี ซีคัปเปอร์บรูช หมายเลข หกสิบเอ็ด ซีคัปเปอร์แฮนเซล หมายเลข ห้าสิบสี่ และเพนวิลเลอร์ หมายเลข หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็จะต่อด้วยป้าดา ดาเวนฟอร์ด อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เข้ามาในการรถไฟ สองสี่เจ็ดห้า และปลดประจำการ สองห้าสามศูนย์ ก็ถือว่ายาวนานในการบริการผู้โดยสารค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ได้มีโอกาสมาถ่าย แล้วก็ได้เห็นตัวเป็นๆตัวจริง ของดาเวนฟอร์ด เป็นรถจักร ไฟฟ้าที่มาจากอเมริกา ตอนนี้จะห้าทุ่มแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะ เคลื่อนค่ะ รถก็คงไม่ได้ตามต่อ หรือรอดูสักพักหนึ่งอาจจะตามไปถึงแค่ราชปรารภถ้ารถได้ออก แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เวลาที่ชัดเจน จะได้ เคลื่อนย้ายไหมในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ปู่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดับเครื่องยนต์ค่ะ แต่อย่างป้าดาก็คือไม่ได้ run test อยู่แล้ว ไม่ได้เปิดเครื่องอยู่แล้ว เพราะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด จะเป็นคนลากไป ตอนนี้ก็ดึกมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว ยังไม่มีการ ลากจูงอะไรใดๆทั้งสิ้น แถมยังดับเครื่องยนต์อีก หลังจากเมื่อกี้ดับเครื่องไป ตอนนี้สตาร์ทแล้วค่ะ ไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ลุ้นมากคืนนี้ คงไม่ได้ตามต่อถึงหัวลำโพง ขอแค่ว่าได้เห็น มีการเคลื่อนย้าย
แยกปากแยกได้ที่เรารถก็ได้นะครับ
เพราะว่าดึกมากรถก็คงตามไม่ไหว ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้ว พนักงานขึ้นไป บนรถไฟทั้งสองฝั่ง เจ้าหน้าที่ก็ทำงานดึกๆดื่นๆเลย จะมีการเตรียมปล่อยรถหรือเปล่า ภาวนาให้มีการเคลื่อนย้าย เคลื่อนแล้วก็ไป มาดูว่าจะมีการปล่อยหรือเปล่า มาดูว่าจะมีสัญญาณการปล่อยขบวนไหม เพราะนี้ก็ห้าทุ่มกว่าแล้ว เร่งเครื่องแล้วค่ะ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทำการเร่งเครื่อง มาดูว่า ยุทธการ การลากจูง เคลื่อนย้าย ลำเลียง ดาเวนฟอร์ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด และ แปซิฟิก ฮาโนแมก หมายเลข สองเจ็ดแปด จะสามารถเคลื่อนย้ายไปที่หัวลำโพงในค่ำคืนนี้ได้ไหม ได้ค่ะ เครื่องสตาร์ทแล้วค่ะ ออกจากสถานีมักกะสัน โดย สี่ศูนย์หนึ่งแปด ลากดาเวนฟอร์ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด ที่จะไปจัดแสดงโชว์ใน สถานีกรุงเทพหัวลำโพง รอให้ทุกคนได้ยนต์โฉมกัน แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ ห้าร้อย แรงม้า สำหรับดาเวนฟอร์ดคันนี้ ตอนนี้กลับมาที่สถานี Airport Rail Link ราชปรารภแล้วค่ะ แสงไฟ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ที่กำลังต่อพ่วงระหว่าง ดาเวนฟอร์ด หมายเลข ห้าหนึ่งแปด และ รถจักรไอน้ำ แปซิฟิก ฮาโนแมก หมายเลข สองเจ็ดแปด กำลังจะเคลื่อนเข้ามาที่สถานีราชปรารภ เข้ามาแล้วค่ะ ขบวนพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สองเหรอ
ขบวนที่รอคอย หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง
กันบริเวณจุดตัดทางรถไฟถนนราชปรารภ
เข้ามาแล้วค่ะ
นี้หัวรถจักรนะครับได้ลากรถดาเวนพอร์ต แล้วก็รถจักรไอ้น้ำจะอยู่ท้ายนะ ฮาโนแม็ก ก็มาด้วยความเร็วต่ำ ทีมช่างก็คอยเดินตาม รถจะมาจอดรอสัญญาณนะครับที่
เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาที่สถานีแอร์พอร์ตเรลลิงก์
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
ราชปรารภ กำลังเข้ามาแล้วก็รอสัญญาณให้ไม้กั้นลง
วินาทีสุดท้ายเลยนะ
ลดความเร็วลงค่ะ เหมือนครั้งก่อนๆ แต่วันนี้จะพิเศษที่สุดก็คือลากดาวเบนฟอร์ด และรถจักรไอน้ำสองคันค่ะ โดยปู่ จี อี สี่ศูนย์หนึ่งแปด
เรียงรถจักร เป็นของรถจักรไอ้น้ำไป
ดูการทำงานของทีมงานก็ยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม
ทางมาครับคอยตรวจสภาพความเรียบร้อยของรถจักรไอน้ำแล้วก็ดาเวนพอร์ต จากไอ้น้ำ นะครับ พ่วงท้ายมาอีกคันนะครับ สำหรับกระบวนการแบบนี้ก็จะทำการ ลากแล้วก็ เข้าสายเบี่ยงธรรมดานะครับจอด บริเวณ ที่หัวรถโรงพยาบาลรามานะครับเพื่อทำการ
วันนี้ดึกกว่าทุกครั้งค่ะ
แล้วก็
เพราะมีเหตุที่จะต้อง หลีกรถบ้าง แล้วก็ การสับเปลี่ยนลากจูงรถจากไอน้ำและดาเวนฟอร์ดเข้าด้วยกันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ตอนนี้ที่สถานีราชปรารภห้าทุ่มครึ่งค่ะ ก็คงต้องส่ง แค่ตรงนี้ ตอนนี้ที่สถานีราชปรารภค่ะ กำลังเช็คความเรียบร้อย เช็คระบบ ของรถจักรไอน้ำ ด้านหน้าก็จะเป็นป้าดาดาเวนฟอร์ด และต่อด้วยรถจักรไอน้ำ สัญญาณด้านหน้าเอาไม้กั้นลงแล้วค่ะ รถจะเดินตามรถจักรไป คืนนี้คันใหญ่กว่าเดิมค่ะ สัญญาณไม้กั้นลงแล้ว ดีนะเอาไม้กันสั่นมา สัญญาณเอาไม้กั้นลงแล้ว อีกฝั่งหนึ่งลงแล้วค่ะไม้กั้น ฝั่งนี้กำลังลง ที่เห็นหมุนๆนั้นก็จะเป็นตึกใบหยก มาแล้วค่ะ ตอนนี้ผ่านสถานีแอร์พอร์ตเรลลิงราชปรารภ ขบวนพิเศษที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ทำการ เคลื่อนย้าย ดาเวนฟอร์ด และรถจักรไอน้ำ จากโรงงานมักกะสันไปจอดที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ รู้สึกว่าคันนี้จะมีรถลำเลียงค่ะ เป็นคันใหญ่กว่าสามคันที่จอดอยู่ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ก็เคลื่อนย้ายอย่างระมัดระวัง ค่อยๆไปค่ะ สำหรับรถก็คงต้องส่งแค่นี้ค่ะ เพราะว่า จะได้ทันรถ เที่ยวสุดท้ายเป็น Airport Link แล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็วันนี้มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ก็หวังว่าจะชอบกัน ไว้จะไปดูที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงให้ทุกคนได้ชมอีกรอบนึงนะคะ อาจจะไปไลฟ์สดด้วย สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอส่งคุณทวด และป้าดาดาเวนฟอร์ด คุณปู่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับรถก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีและราตรีสวัสดิ์ค่ะ